ครับ ตามที่ผลอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ผมได้รับคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสงคราม ก็คงต้องรอให้กกต.ประกาศรับรองอย่างเป็นทางการ แล้วผมจะทำหน้าที่ อย่างสุดความสามารถให้สมกับที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามไว้วางใจมาครับ ความรู้สึกก็หลังจากที่หาเสียงมา สี่สิบ กว่าวันก็ได้รู้สึกถึงปัญหาของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามครับว่ายังมีปัญหาที่ ต้องไปแก้ไขอีกหลายอย่างผมก็พร้อมเนี่ยครับที่จะเป็นตัวแทนตามที่ทุกท่านไว้วางใจมาจะเป็นหน้าที่แก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ได้อย่างสุดความสามารถครับ รู้สึกว่า เป็นไปตามที่คาดหมายนะครับเพราะว่าช่วงที่เดินหาเสียงผลตอบรับของ ตัวผู้สมัครเองกับ ตัวพรรคก้าวไกลครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดีครับในทุกพื้นที่ครับ ก็ครั้งอย่างแรกเลยก็ต้องเดินพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชน อย่างทั่วถึงครับ เพื่อขอบคุณที่มอบคะแนนเสียงให้อย่างท้วมท้นในครั้งนี้ครับ แล้วก็พร้อมกับรับฟังปัญหาเพิ่มเติม ตั้งเวิร์กช็อปทำรายละเอียดที่จะแก้ปัญหาปัญหากันครับ โครงการที่คิดไว้ในใจถ้า ต้องดูทางพรรคก่อนครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับรองอย่างเป็นทางการนะครับถ้าเกิดว่าต้องรอทางพรรค เรียกประชุมพรรคกับสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคก้าวไกลครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแถลงกับ ทางจังหวัดสมุทรสงครามจริงครับ คิดว่าชาวสมุทรสงครามต้องการการเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่า เหมือนกับว่า ชีวิตความเป็นอยู่เขาอยู่ด้วยความยากลำบากกว่ากว่าเก่าอะครับเขาก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลง ผลก็มาจากการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับที่เห็นกันครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะครับที่ มอบความไว้วางใจให้กับผมที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง ตามหน้าที่ ของ พลเมือง อ่าทำให้ผลการเลือกตั้งออกมาบริสุทธิ์ยุติธรรมในการเลือกตั้งครั้งนี้ผมก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ตามที่ได้บอกไว้ในหลายหลายโอกาสครับ
กันเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรารักประเทศไทยรักบ้านเกิดเรารักสมุทรสงครามเราครับขอขอบคุณที่ท่านออกไปใช้สิทธิ์กันเมื่อวานนี้ครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเมื่อวานนี้ขอบคุณจากอานุภาพลิขิตอำนวยชัยครับขอบคุณจากใจจริงและมอบความไว้วางใจให้ผมในการทำหน้าที่เป็นผู้แทนทุกท่านเป็นปากเป็นเสียงแทนทุกท่านผมจะทำหน้าที่ด้วยความรู้ที่มีสุดความสามารถ